สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเสื้อทรงผีเสื้อ ไหมเกาหลีกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงผีเสื้อค่ะ แขนจะไม่ยาวมากเหมือนเสื้อชีฟองทรงคุณนายนะคะ แขนจะประมาณข้อศอกค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะแต่งเป็นคอวีนะคะ แล้วก็ตรงที่คอจะแต่งเป็นผ้าแก้วค่ะ ความยาวประมาณ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ไม่ติดสะโพกค่ะ เราไม่ได้เย็บชายจนสุดนะคะ แล้วก็ชายเนี่ยลูกค้าสามารถผูกเป็นช่อได้ด้วยค่ะ แขนจะประมาณข้อศอกนะคะ ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีสีที่พร้อมส่งนะคะ ก็คือในหุ่นจะเป็นสีน้ำเงินสดนะคะ มันจะเหลือบเหลือบม่วงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีกรมท่า สีแดงเลือดนก สีขาว สีชมพูบานเย็น สีชมพูกลีบบัว หรือสีชมพูอ่าสีชมพูนูดนะคะ แล้วก็สีส้ม สีแดงสด แล้วก็สีแดงคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันนะคะว่าแต่ละตัวสีเป็นยังไงบ้าง อย่างตัวแรกนะคะในหุ่นนี้ จะเป็นสีน้ำเงิน อมม่วงนะคะ จะเหลือบม่วงนิดๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ชายผ้าเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้เย็บจนสุดนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะติดสะโพกนะคะ ตัวนี้ไม่มีซับในผ้าไม่หนาไม่บางค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องซับในนะคะ ไม่โป๊แน่นอน ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวขอเลื่อนหุ่นออกหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมท่านะคะ ดูเนื้อชัดๆใกล้ๆ ผ้าจะออกเลื่อมๆหน่อยค่ะ ถ้าเกิดต้องแสงไฟมันก็จะแววๆหน่อยนะคะ เป็นคอวีนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเป็นสีพื้นค่ะ ไหมเกาหลีจะมีสีพื้นนะคะ เฉพาะไหมเกาหลีเท่านั้นที่เป็นสีพื้นค่ะ ตัวนี้เป็นสีกรมท่าค่ะ ต่อไปสีแดงเลือดนกนะคะ สีแดงเลือดนก ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วค่ะ ตะเข็บเย็บชายเรียบร้อยนะคะ ดูได้ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน ความยาวคุมสะโพก ความยาวประมาณ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็สีขาว อันนี้สีขาวเหลือหนึ่งตัวแล้วนะคะ มีคนสั่งไว้แล้วไม่เอา ทักไปไม่อ่านไม่ตอบ ไม่รู้จะสั่งทำไม ต่อไปสีบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็น ใครชอบสีสดใสเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ คอวีแก้วนะคะ เห็นคอชัดๆ สีชมพูนูดหรือสีชมพูกลีบบัวค่ะ หรือบางคนเรียกสีชมพูกะปินะคะ แต่ละคนจะเรียกไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ค่ะ แขนประมาณข้อศอกค่ะ ลูกค้าที่น้ำหนักประมาณหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลใส่ได้ค่ะ ตัวนี้แขนไม่ยาว เพราะฉะนั้นไม่ลุ่มล่ามเหมือนตัวชีฟองทรงคุณนายนะคะ ใครที่ใส่ชีฟองทรงคุณนายแล้วรู้สึกว่าลุ่มล่ามตัวนี้จะดีกว่าค่ะ แขนสั้นไม่ไม่ยาวมากค่ะ แต่ตัวนี้ ช่วงตะเข็บซ้าย ถึงขวาจะประมาณ ห้าสิบหก นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ไซส์ใหญ่มากๆจะใส่ได้ค่ะ จะไม่ติดแขน จะไม่รั้งใต้รักแร้นะคะ แล้วก็ไม่ติดสะโพกด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงสดนะคะ สีอีกสีหนึ่งเป็นสีแดงคริสต์มาส สีก็คล้ายกันค่ะ แต่ว่าเฉดจะมืดกว่านิดหน่อยนะคะ ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส เป็น free size มีขนาดเดียวนะคะ อกประมาณ ห้าสิบหก ลูกค้าที่ใส่เสื้อตั้งแต่ไซส์ สี่สิบสอง ถึง ห้าสิบหก ใส่ได้ค่ะ ชอบสีไหนตัวไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขออภัยทางร้านงดเก็บปลายทางนะคะ โอนเงินอย่างเดียวค่ะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ ขอบคุณค่ะ